สวัสดีครับ วันนี้เรามากราบไหว้สักการะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับเนี่ยตรงประตู ฟื จุดนี้ก็คือที่พระอุโบสถวัดพระแท่นศิลาอาสน์เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะครับ กราบไหว้สักการะ ร้อนมากนะครับตอนนี้ นี่ก็ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน นะครับ วันนี้มันก็เงียบๆนะครับ คนเขาก็กลับบ้าน ออกพรรษากันนี่ วัดพระแท่นศิลาอาสน์หลวงปู่มั่นรูปเหมือนหลวงปู่มั่นนะครับ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ นะครับ มานี่ นี่ มานี้นะครับ พระแท่นศิลาอาสน์ เราก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปกราบไหว้ ในพระวิหารนะครับ ของพระแท่นศิลาอาสน์ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมากราบไหว้ สักการะนะครับ ที่นี่ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอ เมือง
อำเภอลับแลค่ะ
ลับแลใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ อำเภอลับแลนะครับ ที่นี่เป็นอำเภอลับแล วัดพระธาตุไอ้ทุ่งยางนั้นในเมืองใช่ไหมครับ
วัด อับลับแลเหมือนกันค่ะ
ลับแลเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้าวัดกองโครหรือว่าวัดท่าถนนนั่นนั่นคือของอำเภอเมืองค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ ลับแลนะครับ
เอาใบเดียวลูก เอาสองใบไปเลย นี่เรื่องนี้เกมเรื่องนี้มันที่สองใบอะลูก
ประจำปีนะครับ คือคูณเนี่ยสิงห์เถาะ ปีเถาะ ปีเถาะ หล่อเทียนเข้าพรรษานะครับ ที่นี่เป็นอำเภอเมืองลับแลนะครับ ผม อุ๊
ตรงนั้นนะเดียวเลยไม่มีแล้วจ้ะ ต้องมีช่วงเทศกาล
ร้อนมาก ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไป
ถ้าเหมือนจุดก็ไปวางไว้บนถ้าจุดจุดที่นี่ธูปเทียนค่ะ ข้างบนจะให้เอาดอกไม้กับแผ่นทองไปติดอ่ะ ห้ามจุดข้างบนเนี่ย
ที่นี่ก็ไม่ต้องจุดหรอก
ที่เนี่ยจ้ะมีคำกลับว่า
เนี่ยกราบที่นี่แต่ว่าไม่ต้องจุดหรอกมันควรพิษ
ถ้าไม่จุดไปวางข้างบนก็ได้
เออ เอาไปวางไว้ข้างบนได้เราไม่จุด
ถ้าบัจุดก็ได้อะ
เพราะมัน เขารณรงค์
ถาดวางไว้บนแผ่นอ่าง
รณรงค์ไม่ให้จุดอยู่
แล้วเอาแผ่นทองไปติดนะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไป ข้างในพระวิหารนะครับตอนนี้ร้อนมาก โอ้ ครับนี่ข้างในพระวิหารก็จะ ของพระแท่นศิลาอาสน์ ของอำเภอลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่อัตชีวะพระแท่นศิลาอาสน์ ข้างใน ของพระแท่นศิลาอาสน์ เราก็จะมากราบไหว้ สักการะ บูชา พระแท่น <coughs> เอาดอกไม้มาเนี่ยครับมาด้วยกันนี่ บ้านแล้วก็มีลุง นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า สาธุ บทบูชาพระแท่นศิลาอาสน์นะครับก็ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโกสิม สัมพิยังอวิทูเรเวภาระ ปัปพะเต กะกุสัทโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโมสีหริยเมโต อาสนะเจติยังชินะธาตุจะทะปะตะวาอหังวันทามิทูระโตสาธุสาธุสาธุ วันนี้ข้าพเจ้าได้พาครอบครัวญาติพี่น้องมากราบไหว้สักการะ พระแท่นศิลาอาสน์ขอให้ มีแต่โชคลาภสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนขอให้มี การดำเนินชีวิตราบรื่น ทั้งญาติพี่น้องและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
โอ้โอ
แผ่นทองไปติด กราบสามครั้งอุ้ยลุงลุง
เก็บไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนนี้ ทองหลงติว ครับ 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 สาธุ ปิดทองกันนะครับ อันนี้เราจะขึ้นมาปิดทองกัน นะครับนี่ทอง นี้เดี๋ยวเรามาปิดทองกันนะครับ สาธุ
อธิษฐานยกเอาแม่ค่ะ
อันนี้ยกพระเสี่ยงโชคนะครับยกพระเสี่ยงทาย เมื่อกี้นี้ผมโยกยกไปแล้ว แต่ขึ้นทุกองค์นะครับด้าน ด้านการงานก็ ด้านการงานก็เบาอายุโรคภัย ก็เบานะครับแล้วก็ด้าน แต่ที่เบาที่สุดคือด้านโชคลาภนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ นี่ลองมาเสี่ยงโชคลาภกันดูนะครับ
วาสนาหน่อยแท้คือหนักอึ้งเลย
เป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดี นะครับเราลองมาเสี่ยงโชคกัน นะครับของวัดพระแท่น ศิลาอาสน์ ตรงนี้เป็น เนี่ย อะไรนะครับเนี่ย พระแท่นศิลาอาสน์นะครับ นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นพระแท่นศิลาอาสน์เรา เราดูที่กระจกด้านบน ตรงไหนนะครับหาดู ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่ได้กดไทย
อ๋อ ดูที่กระจกด้านบนตรงนั้นนะครับ อ่ะด้านด้านด้านบนเราเราเห็นกระจกไหมครับเนี่ยกระจกด้านบนนั้นเนี่ย เราจะเห็นเป็น พระแท่นศิลาอาสน์ก็คืออยู่ในกระจก อ่ะเราเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น เราจะมองดูที่กระจกนะครับเราก็จะเห็นพระ องค์ พระแท่นศิลาอาสน์ แต่ ครั้งก่อนนี้ผมครั้งก่อนนี้ผมเห็นชัดนะครับแต่มาครั้งนี้เห็นไม่ชัด เห็นไม่เต็มองค์นะครับ เนี่ย ดูดูที่กระจกนะครับ แปลกนะครับ เป็นอะไรที่แปลกมากเลย
เออถ้าตรงนี้ที่เห็นหมดองค์
ครั้งก่อนผมเห็นเต็มองค์เลยนะครับแต่ครั้งนี้เห็นครึ่งแท่น <laughs> ครั้งก่อนผมมาผมส่องอยู่ตรงนี้แต่เห็น เห็นเต็มองค์เลยเห็นถึงฐานเลยแต่มาครั้งนี้ผมเห็นแค่ครึ่ง
อันนี้เห็นฐานด้วยนะ
<laughs>
เห็นทหารแต่
เห็นไหม
เห็นเนี่ยตรงนี้
แต่ผมครั้งนี้ผมเห็นครึ่ง <laughs> มาครั้งก่อนผมเห็นเต็มเต็มแท่นเลย นะครับมองที่กระจกก็จะเห็นแล้วแต่วาสนานะครับ มองที่กระจก นะครับเราก็ได้ ดูพระแท่นศิลาอาสน์ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ จะ กลับแล้วนะครับ ไป นี่นะครับเป็นองค์เต็ม แท่นศิลาอาสน์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับใน นี่ ตรงนี้จะส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดู ข้างใน พระพุทธบาท นี่เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ พุทธบาทจำลอง นะครับก็จะเป็นภายนอก พระอุโบสถที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่โบสถ์ ไปดูฝั่งนี้ว่ามีอะไรนะครับ นี้
กำลังไลฟ์อะนะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น พระ เป็น อีกมุมหนึ่งนะครับอยู่ข้างพระอุโบสถอีกที่มุมหนึ่ง นะครับเป็น พระเก่าแก่นะครับไม่รู้ว่า ครับตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ออกมาจาก ตรงพระวิหารนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับจุดนี้เราก็จะมากราบไหว้ กันนะครับ อันนี้เป็นตำหนัก พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ นี่ก็เป็นตำหนักพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ศาลหลักเมือง นะครับครบเลยนะครับ นี่